สบายดีพี่น้องสบายดี มื้อนี้สิมาผัดหมี่กินพี่น้อง ใส่เครื่องปรุงหลายอย่างพี่น้องเอ้ย มีเห็ดหอม มีกะหล่ำเขียว แครอทเนาะ สาลี พี่น้องเอ้ย น้ำมะขามเปียกเนาะ ขิง ใบบัวเนาะ หัวกระเทียมพี่น้อง เครื่องปรุงก็ธรรมดาธรรมดาพี่น้อง ข้างหม้อพี่น้อง เอาน้ำมันลงใส่ ผัดหมี่กินพี่น้อง แบบง่ายๆ สไตล์แม่อาจพี่น้อง กระเทียมลงใส่ น้องเอ้ย ให้หอม บ่มีหยังมากมาย แบบง่ายๆพี่น้อง กระเทียมเหลืองแล้วพี่น้อง ตามด้วยกะหล่ำ ตามด้วยสาลี ตามด้วยเห็ดหอม ตามด้วยแครอทพี่น้อง มาคนเข้ากันพี่น้องเอ้ย แต่ละอย่างแม่อาจลวกเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ละอย่างเครื่องแนวคั่วนี่นะ ลวกเรียบร้อยเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ลวกให้มันสุกก่อนแล้วจั่งมาคั่วพี่น้อง คั่วหมี่รวมมิตรพี่น้อง ตามด้วยหมี่เนาะ หมี่นี่ก็ลวกเรียบร้อยพี่น้อง ลวกมันสุกเรียบร้อย มาคนคนเคเข้ากันพี่น้องเอ้ย แบบง่ายๆ บ่ใส่หลาย ใส่ผัก ใส่ผักเป็นจำนวนหลายพี่น้อง ใส่หมี่นิดนึง อย่าลืมพี่น้อง แต่ละอย่างต้องลวกให้มันสุกซะก่อนจึงมาคั่วพี่น้องเอ้ย สไตล์ Mae ath ตามด้วยเครื่องปรุงพี่น้อง ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว ตามด้วยเกลือเนาะ ปรุงรสพี่น้อง ผงนัว น้ำตาลพี่น้อง ขาดบ่ได้ น้ำมะขามเปียก มาคนเข้ากันพี่น้อง ว้าย หน้าตาพี่น้อง หน้าตา หน้าตา แบบง่ายๆพี่น้อง บ่ยาก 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 ใกล้จะสุกแล้วพี่น้อง ตามด้วยหมากเล่นพี่น้อง สีสันหน่อยหนึ่ง ตามด้วยหอมบั่ว คนเข้ากันพี่น้อง หน้าตาพี่น้อง แล้ว ชิมรสชาติ จางหน่อยหนึ่ง ซีอิ๊ว บ่หยังมากมายพี่น้องเอ้ย ง่ายๆ คั่วหมี่ รวมผักมิตร สารปีพี่น้องเอาใส่ สุดยอดความแซ่บ เป็นอันว่าเสร็จสมบูรณ์พี่น้อง พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟ พี่น้อง พร้อมเสิร์ฟ หน้าตาพี่น้อง คั่วหมี่ Mae ath เนาะ ใส่กะหล่ำ ใส่เห็ดหอม ใส่แครอทพี่น้อง ปรุงตามความชอบใจพี่น้อง มา มาพี่น้องเด้อ มากินนำกันเด้อ สบายดี สบายดี